สวัสดีชาว socialcam ไม่มีอะไรมาก บอกรักเหรอ รักมากด้วย โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้
ไปเล่น
โอ้ย นี่มันรายการอะไรเนี่ย โอ้ยเอาออกไป
พี่อุ่นเนี่ยเหรอ
นี่คือรายการ FourtytvNews นะฮะ
เฮ้ยอย่าไปเอาพี่อุ่นเข้าไปอีกแล้ว
นี่คืออีก2เทปสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อรายการนะแต่ไม่บอกว่าเป็นรายการอะไรนะฮะ
ตลอดเลย เอาพี่อุ่นขายอีกแล้ว
นี่ หรือว่าเทปสุดท้าย ไม่รู้นะ ให้คุณดูก่อนนะว่า มาดูกันดีกว่านี่ ไม่ลำบากขนาดนี้วะ นี่ไง เอ้ยเคสหายเคสหาย ใช่เลยครับวันนี้ถ่ายทำเคสหาย รอคอมอยู่เคสหาย รอการอนุมัติจากคุณแม่อยู่ครับโน่แม่ เคสหาย เมื่อสักครู่นี้นะฮะที่ผมทำไปนะฮะก็ ฮิตมากนะในหมู่ socialcam เฮ้ย กับการบอกรักผัวอะไรเนี่ย โอ้บอกรักคุณสามีนั่นเองนะฮะ ให้สุภาพหน่อยนะ วันนี้จะมีอะไรกันบ้างในคลิปนี้ ไปดูกันครับ ผมได้ช่วงนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าผมได้ Windows 8.1 update มาแล้วครับ ใน Windows update มาเนี่ย ผมจะกด restart เลยนะฮะ แล้วมาดูกันว่าผมสามารถทำอะไรใหม่ๆได้บ้าง หลายๆคนคงรู้นะฮะ แต่ว่า มาดูผมทำกันดีกว่าว่าทำยังไง ไปดูเถอะ กดเลยนะ มาแล้วนะครับ restart เลยครับ ตอนนี้ Work Update ก่อนฮะ ตื่นเต้นมาก Windows 8.1 update เนี่ย ตื่นเต้นมากครับท่านผู้ชมครับ แหม่ ตื่นเต้นมาก โอ้ย 10% ครับ 10% ครับ 12 ครับ Windows 8.1 update 72 นะครับ 74 แล้วครับ 75 76 แล้วครับ 77 แล้วครับ 78 แล้วครับ 79 แล้วครับ 80 แล้วครับ 81 แล้วครับ 83
สมทบและสนับสนุนช่วยเหลือ
โอ้โห โอ้โห โอ้
ให้ได้ผลอย่างจริงจังในทุกพื้นที่
โอ้ย โอ้โหเร็วมาก
รวมทั้งสกัดกั้น
โอ้ยไม่ถนัดวะ
การลักลอบตัดไม้มีค่า
เดี๋ยว โอ้ยตัดหัวโดนตัดหัวไปแล้ว
หรือไม้หวงห้าม การนำเข้า
แต่เรายังไม่โดนครับตอนนี้
และส่งออกไม้ที่ผิดกฎหมาย
เอ้ย ไปไหน เอ้ย เดี๋ยว
ตลอดจนปราบปรามเครือข่ายขบวนการตัดไม้ทำลายป่าในทุกหมู่บ้าน
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
และชุมชนทั่วประเทศ
ไปแล้วคลัชไปแล้ว ไปแล้ว
2. ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ
ไปแล้วอ่ะ ไปแล้ว
ควบคุม
ไปแล้วไปแล้ว
ตรวจสอบ
ไม่อยู่แล้วไปแล้ว
กิจการการแปรรูปไม้
ไปแล้วเอ้ย
การตั้งโรงงานแปรรูป
ไปไหน
การค้าไม้แปรรูป
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
ตลอดจนการค้าหรือมีไว้ในครอบครอง
อ้าวเฮ้ย
ซึ่งไม้หวงห้าม
อะไรวะเนี่ย
และสิ่งประดิษฐ์ เครื่องใช้
อ้าย
หรือสิ่งอื่นใดที่ทำด้วยไม้หวงห้าม
ดูด โอ้โห ที่โหลเลยอะ
หากพบมีการปล่อยปละละเลย
อะไรวะ
หรือมีเจตนาจงใจ
เฮ้ยไม่รอก่อนเลยนั่นไง
ไม่ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่บัญญัติไว้
จบเลย
ให้ดำเนินการลงโทษตามกฎหมายอย่าง
เดี๋ยวบอกทุกท่านก่อนที่อยู่ในนี้นะ
เจ้าของ
บอกทุก
หรือผู้
ตื่นเต้นมาก เพราะว่าผมได้ Windows 8.1 update มาแล้วครับ ใน Windows update มาเนี่ย ผมจะกด Restart เลยนะฮะ แล้วมาดูกันว่าผมสามารถทำอะไรใหม่ๆได้บ้าง หลายๆคนคงรู้นะฮะ แต่ว่า มาดูผมทำกันดีกว่าว่าทำยังไง ไปดูเถอะ กดเลยนะ มาแล้วนะครับ restart แล้วครับ ตอนนี้ Work Update ก่อนฮะ ตื่นเต้นมาก Windows 8.1 update เนี่ย ตื่นเต้นมากครับท่านผู้ชมครับ แหม ตื่นเต้นมาก โอ้ย 10% ครับ 10% ครับ 12 ครับ นึกว่า Windows Update มันต้อง เกิดหน้าจออย่างนี้เป็นธรรมดาแหละครับ ไม่ต้องห่วง ถ้าถึง 30 น่าจะรีบูตนะ ถ้าจะไม่ผิด ชอบวิ่งวิ่งของ Windows อย่างเงี้ย นี่ ดูดีมากเลยอะ29 30 นะครับ จะ 30 แล้ว 30 นะฮะ 30 นะครับ มันจะรีบูตหรือเปล่าเนี่ย 30 เนี่ย ถ้า 30 มันจะรีบูตนะ 30 อยู่นะฮะ 30 แล้ว โอ้ย 30 แล้วเนี่ย ไม่วิ่งอยู่นู่นค่ะ เฮ้ย วิ่งไปอยู่นู่นครับท่านผู้ชมครับ ดู วิ่งวิ่งอยู่นี่ฮะ โอ้ย โอ้ย เนี่ยอยู่ตรงนี้ฮะ เอาวีเอาจอดำแล้วครับ เอาใบอ่อนขึ้นครับ ใบอ่อนขึ้นแล้ว เอาหายไปแล้วครับ โลโก้มาแล้วครับ โลโก้มาแล้วครับ ทำไมรูปมันเรืองแสงในเพจวะเนี่ย หายไปแล้วครับ ตอนนี้ โอเคครับ มีเหมือนแวบๆนิดนึงฮะ นี่ได้เว็บแคมมาแล้วนะฮะ มาแวบๆแล้ว ยังจอดำอยู่นะฮะตอนนี้ ลุ้นระทึกมาก นี่ถึงขั้นลุ้นระทึกเลยอย่างเนี้ย โอ้ย โอ้ จอดำนะครับ มันกลับมาแล้วครับจอ อัปเดตกลับมาแล้วครับตอนนี้36ครับ37ครับ38ครับ41ครับ55แล้วครับโอ้โหไวมากครับ59แล้วครับ โคตรไวอ่ะ โอ้โห67แล้ว68เฮ้ยไวมาก ไวอ่ะ71แล้วครับ71แล้วครับตอนนี้72นะครับ74แล้วครับ75 76แล้วครับ77แล้วครับ78แล้วครับ79แล้วครับ80แล้วครับ81แล้วครับ83โอ้โห84 85 88 86แล้วครับ87ครับ88ครับ89ครับ90แล้วครับ ไปถึงแล้ว93แล้ว94 95 96 97 98 9 900แล้วครับ ครบ100แล้วครับตอนนี้ มาแล้วครับโอ้โห เดี๋ยวใส่ password ก่อน โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วผม login แล้วนะฮะ login นั้น login แล้วนะฮะ login หน้าผมเต็มๆเลย ยัง welcome อยู่นะฮะยัง welcome อยู่นะฮะ มาแล้วครับเข้าเดสก์ท็อปแล้วครับ โอ้โห ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยดูหน่อย เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอ้โหบางอย่างเปลี่ยนครับท่านผู้ชมฮะ นี่ฮะทับ ถ้าเอาเมาส์มาอยู่ข้างล่างฮะ นี่เดี๋ยว เอาเมาส์อยู่ข้างล่าง อ้าวเฮ้ย โอ้โห แอปจากเดิมแบ่งเป็น category เป็นตัวแอปมาให้ฮะตอนนี้แบ่งเป็นตัวหนังสือแล้วฮะโอ้โหอ้าวเฮ้ย ดูนี่ครับดู นี่ฮะเอาเมาส์ลงล่างมาจะโผล่ taskbar มาให้ด้วยนี่ สมมุติเราเข้าเกมแล้วกัน นี่ครับ border ข้างบนฮะ ดูอ้าวเฮ้ย นี่ข้างบนนี่ฮะ เนี่ยมีปุ่มปิดกับปุ่มย่อลงอ่ะ เยี่ยมไหมล่ะ ดูสิ นี่ครับ มันย่อลงมาให้ครับ นี่ Windows ต่อ นี่ไง เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเลยครับ ดูเหมือนดูดีทั้งดูมันดูดีมาก คือเขาทำให้ ตัวเมโทรกับ ตัวเดสก์ท็อปเดิมมันอยู่ด้วยกันนะฮะ ไม่อยากให้ทุกคนคิดว่ามันเป็นคนละระบบอีกต่อไปแล้วนะฮะ ถือว่าดีมาก โอ้โห นี่ไปตู้นะไม่เกี่ยว เราปรับอะไรได้ อ๋อ นี่ไง ตรงนี้ตรงอุ้ย อ๋อ ยังมีอยู่ฮะตรงนี้ นี่ครับ ปุ่มค้นหาหาได้เลยครับ โอ้โห มีเป็นปุ่มเลยฮะ แล้วก็อีปุ่มนี่ฮะ โอ้ย ปุ่มปิด ไม่ต้องไปทำวึบๆอย่างนี้เลยอีกต่อไปแล้วนะฮะ ไม่เหมือนเดิม ปึ๊บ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  โอ้โห สีชมพู ผมปรับได้ดี ผมปรับได้หลายอย่างขึ้นนะฮะ ลักษณะ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว ปรับสีเขียว สีเขียว สีเขียว โอ้ ดูดีมาก รู้สึกแจ่มขึ้นนะเนี่ย ความสามารถทั้งหมดมีแค่เนี้ยฮะ มัน โอ้โห เฮ้ยดิ ทักบาร์นี่ไง แม่ อ้าว โอเคครับ อ๋อ มีอย่างหนึ่งครับ ปกติแล้วถ้าเราคลิกขวาตรงไหนก็ตาม มันจะโผล่แถบข้างล่างขึ้นใช่ไหม แต่ตอนนี้ครับ วิ่งเอ้ยนี่ไงมาโผล่ตรงนี้ คลิกขวามันโผล่ตรงนี้เลยครับ นี่ปรับเล็กปรับใหญ่ได้หมดเลยนะฮะ ปรับได้หมดเลย ดีมาก ดีมากเลยฮะ โอ้ย อันนี้เล็กไปฮะ เล็กไป เล็กไป โอ้ เรากดได้แล้วนะฮะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ผมได้อัปเดตนี้อย่างดีเลยครับ ผมได้แล้ว โอ้โห พูดเอาไว้เต้กันต่อครับในช่
ชาติและสิ่งแวดล้อม กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
วงนี้นะฮะ ประตูสุดเจ้าไม่ใช่ใครหรอครับคนเจฟนี่เอง
กองกำลัง และกองทัพเรือ ตลอดจนหน่วยงานที่มีภารกิจ
ช่วงนี้เราจะมาเล่นเกม fun run กันนะครับ
และอำนาจ หน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการปราบปรามและจับกุมผู้บุกรุก
จะเป็นยังไงไปดูกันเถอะ เดี๋ยว
ถือครอบครอง
โอ้ยไปแล้วไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
ทำลาย หรือกระทำด้วยประการใดๆ
โอ้โหอย่างไวอ่ะ
อันเป็นการทำให้เสื่อมเสียแก่สภาพป่า รวมทั้งผู้สมคบ
โอ้โหโอ้โหโอ้ย
และสนับสนุนช่วยเหลือ ให้ได้ผลอย่างจริงจังในทุกพื้นที่
โอ้โหเร็วมาก
รวมทั้งสกัดกั้น
โอ้ยไม่ถนัดวะ
การลักลอบตัดไม้มีค่า
เดี๋ยวโอ้ยตัดหัวโดนตัดหัวไปแล้ว
หรือไม้หวงห้าม การนำเข้า
แต่เรายังไม่โดนครับตอนนี้มัน
และส่งออกไม้ที่ผิดกฎหมาย
เอ้ยไปไหนเอ้ยเดี๋ยว
ตลอดแนวชายแดน ตลอดจนปราบปรามเครือข่ายขบวนการตัดไม้ทำลายป่าในทุกหมู่บ้าน
ไปแล้ว ไปแล้ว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 คลัชไปแล้วไปแล้ว
และชุมชนทั่วประเทศ 2. ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ
ไปแล้วอ่ะ ไปแล้ว
ควบคุม
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้ว
ตรวจสอบ กิจการการแปรรูปไม้
ไปแล้วเอ้ยไปไหน
การตั้งโรงงานแปรรูปไม้ การค้าไม้แปรรูป
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
ตลอดจนการค้าหรือมีไว้ในครอบครอง
อ้าวเฮ้ย
ซึ่งไม้หวงห้าม
อะไรวะเนี่ย
และสิ่งประดิษฐ์ เครื่องใช้
อ้าย
หรือสิ่งอื่นใดที่ทำด้วยไม้หวงห้าม
ดูด โอ้โหที่โหลเลยอะ
หากพบมีการปล่อยปละละเลย
อะไรวะ
หรือมีเจตนาจงใจ
เฮ้ยไม่รอก่อนเลยงานงาน
ไม่ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่บัญญัติไว้
จบเลย
ให้ดำเนินการลงโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด
เดี๋ยวบอกทุกท่านก่อนที่อยู่ในนี้นะ
เจ้าของ
บอกทุกคนที่อยู่ในนี้ก่อนได้ไหม
หรือผู้ประกอบการ โดยทันที
มาครับยากจริงฮะ
3. ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ
อ้าวลงไม่ได้อีกกำ
ติดตามผลคดีป่าไม้ และดำเนินการฟื้นฟูพื้นที่ป่าที่ถูกบุกรุกทำลาย
ต้องดูกันต่อไป
ให้คืนสภาพป่าไม้ที่สมบูรณ์ดังเดิม
ไปเร็ว เอา
โดยประสานกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งภาคประชาชน
ให้ดูกี่เกมก็ไม่รู้ 5เกมแล้วกันนี่เกม 2นะ
และองค์กรชุมชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการดังกล่าวอย่างจริงจัง 4.
โอ้ม อ่านลำบากมาก
เจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ใดปล่อยปละละเลย
ดูเราอย่างเดียวนะดูเราอย่างเดียวนะ
หรือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดตามกรณีดังกล่าวข้างต้น
ปุ่มขวาล่างจะเป็นปุ่มกระโดดนะฮะส่วนปุ่มซ้าย
จะต้องถูกดำเนินการทั้งทางวินัย และทางอาญา
ถ้าเก็บกล่องมาได้มันจะโผล่ขึ้นมานะฮะ
อย่างเด็ดขาด โดยทันที
ฟรีนะฮะฟรีฟรีจริง
5. ให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ทั้ง iOS Android นะฮะฟรีหมดเลยฮะ
ติดตามผลการดำเนินการตามข้อ 1 ถึง
ไปแล้ว
4 และรายงานผลการปฏิบัติ
เกมนี้สนุกมาก นะฮะ
ให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติทราบอย่างต่อเนื่อง
แต่เกมนี้น่าจะ 15 หรือ 18บวกเนี่ยฮะ
ทั้งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เพราะว่ามีเลือด
สั่งเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน
ตั้งเชือกเลย
พุทธศักราช 2557 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา
เพราะนั้นไม่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยอย่างแน่นอนฮะ
หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
เอ้ย ไปไหนล่ะไปไหนล่ะไปไหนไปไหน ที่โลอีกแล้วอะ เดี๋ยว นี่นะเปลี่ยนสถานีก่อนไม่มีที่ไหนได้แล้วครับ ต้องทำอย่างนี้ต่อครับ
ขอโทษเรียบร้อยแล้ว
นี่ลำบากจัง ดีนะ
บอทบอยเฟนเว้ย บอทมินบูแบบไอ้เหี้ยตอนแรกเกือบติดละ ห่างๆไปลืมนึกว่าไอ้พวกนี้แม่งก็เป็นผู้หญิงเหมือนกูนี่หว่า
บอกให้ทุกคนทราบก่อน
กูได้กี่ทีเว้ยทั้งที่เล่นบอทก็เป็นแฟนคลับเกาหลีแฟนคลับเกาหลีส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิง
ภาพไม่ชัดภาพไม่ชัด โอเค ส่งไปแล้วนะ ไม่ต้องไงไม่ต้องไง เกมเริ่มแล้วเว้ย5 4 3 2กูไปแล้ว
มิงเพิ่งมาชอบมามิงชอบวงใหม่ๆเข้าใจปะแต่กูนี่คือแบบ
นี่มันรายการ13บวกนี่หว่า
ไม่ใช่
รายการนี้คำหยาบน้อยมากครับไม่ใช่ถึงกับไม่มีนะน้อยมาก แต่ดูแค่ก่อนคำหยาบบานเลยครับ
มิง มีชอบฮยอนอาใช่ปะ
ว้าย ไปกันแล้วครับไปกันแล้วครับไปกันแล้ว อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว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 จับเพื่อน ไปไหนแล้วเจี๊ยบเอ้ยไปไหน
กูเคยทำแล้วกูลดได้5 โลเลยตอนป .6 ตอนนี้พอกูขึ้นม.1
ไอ้เจี๊ยบไปไหนวะ
กูแบบ
อุ้ยยังไม่กดยังไม่กด
กินได้กินผักไม่ได้แต่ว่า
ยังไม่กดยังไม่กดวิ่งครับยังไม่กด อ้าว โน
เอ้ยน้ำหนักกูไม่ขึ้นเลยนะเว้ย
ออกไป
เท่าเดิมตลอดจริง
สนุกจัง อ้าว ฟ้าผ่าอีกโอ้ต้องรีบเลยต้องรีบเลยต้องรีบเลยเร็ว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 เรียบร้อยครับที่หนึ่งครับแม่ ผมโชว์เทพมาเป็นไงล่ะ เรียบร้อยครับ เกมต่อไปเลย อ้าวไม่มีแล้วเหรอเอากับมี
บอกไม่ไหว
โอเค อ้าว
ไม่รู้ว่าตอนนี้47
นี่คือเกม fun run นะครับ
วิ่ง 42
ยังได้เกมหนึ่งนะฮะ
ที่ไหนวะ
เฮ้ยเร็วๆ มีไหมอะ
อุ้ยโทษโทษโทษ
มีไหมมีไหมมีไหม
ก็ตอนที่กูเต้นกับมิ้งอะตอนชั่งน้ำหนักอะ
เฮมีนูไหมเฮมีนูไหมเฮมีนูบ้างไหมเฮมีนูไหมอ้าย
มิ้งน้ำหนักแค่ 42 เองนะเว้ย ม.2
มาแล้ว มาแล้วคลัช็มาแล้ว
เย ดเย็ด
มาแล้ว มาแล้ว อ้าว เริ่มสิ เริ่มสิ เริ่มสิเฮ้ย อุ้ย โอ้สกฮะสกายเหรอโอ้ยถ่ายคลิปอยู่
เออกูไม่ไหว ขึ้นมอไซค์กูตกอ่ะ
สกาย สกายได้ไงวะ กูอัดคลิปยังไงเนี่ยเอ้ย หมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการของเราในวันนี้นะฮะ ถ้าชอบกดไลค์ ชอบมากกดติดตามได้ที่นี่เลยฮะจะได้ไม่คลิป ตอนใหม่ๆหรืออะไรกันและสามารถติดตามแฟนเพจได้ตรงนี้นะฮะทวิตเตอร์ผมก็ด้วยฮะอินสตาแกรมอีกนะฮะโอ้โหเยอะจังเลยเนี่ย ฮะไปได้ยังเนี่ย ไปเลิกไปไปโอเคครับไปแล้ว ขอไปทาน socialcam ไม่มีอะไรมาก ขอลาก่อนบ๊ายบายสวัสดี นี่ สวัสดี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 ออกไปเลยไป เหนื่อยจังวะ